สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับเสื้อ สาม ดี สีครีมแบบนี้บอกเลยว่าน่ารักแถมทำง่ายอีกด้วย เขาแจกทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นค่ะ ของยังเหลือเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ฟังคลิปพี่แป้งให้จบก่อนเด้อ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ map แบบนี้เนี่ยคือ map วอลมาร์ทค่ะน้องๆ หากบัญชีน้องๆเนี่ยอายุไม่ถึง สิบสาม ปีนะคะไม่สามารถรับของฟรีหรือเข้า map แบบนี้ได้นั่นเองค่ะ และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะเดี๋ยวพี่แป้งพาไปดู quest ค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง ซึ่ง quest ในการรับเสื้อสีครีมอันนี้นะคะ คือน้องๆเนี่ยจะต้องเล่นมินิเกมทั้งหมด สิบ มินิเกมค่ะ ไม่จำเป็นนะคะน้องๆว่าจะต้องเล่นให้ชนะหรือติด top เท่าไหร่ ขอเพียงแค่น้องๆเนี่ยเข้าร่วมเล่นมินิเกมทั้งหมด สิบ มินิเกมก็พอค่ะ ซึ่งมินิเกมหนึ่งเนี่ยใช้เวลา หนึ่งหรือสอง นาที หากน้องเข้ามาเนี่ยมันจะขึ้นด้านขวามือน้องๆก็แค่กดจอยเข้าไปแล้วก็เล่นมินิเกมนะคะพอน้องๆเล่นมินิเกมครบจบปั๊บเรียบร้อยเนี่ยทั้งหมด สิบ มินิเกมเนี่ยน้องก็สามารถนะคะเคลมรับของฟรีได้เลยค่ะ เปอร์เซ็นต์มันจะบอกอยู่ หากครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปั๊บน้องๆก็กดได้เลยนะคะ ใครที่ได้แล้วบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปพี่แป้งนี้ด้วยนะ